สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโบว์ แวนดาจุกอกจะกอดลูกก็ไม่ได้ปล่อยโฮต่อหน้าน้องมะลิเกมอีกรายแล้วสำหรับโบว์ แวนดาคุณแม่คนเก่งของพี่ออโต้และน้องมะลิที่ล่าสุดได้แจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมว่าตรวจพบเชื้อโควิด -19 หลังได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้าส่วนทางครอบครัวยังปลอดภัยดีพร้อมระบุข้อความว่าโบขอโทษมากๆนะคะที่ทำให้ทุกท่านที่ใกล้ชิดเดือดร้อนและเกิดความไม่สบายใจและขณะนี้ตรวจเช็คหมดแล้วสำหรับท่านที่ใกล้ชิดทุกคนยังปลอดภัยดีทุกคนนะคะต้องขอโทษจริงๆนะคะทั้งนี้แม่โบยังได้เผยโมเมนต์บีบหัวใจคนเป็นแม่ที่สุดแม้แต่ลูกอยู่ต่อหน้าก็ไม่สามารถกอดและเข้าไปใกล้ได้ทำได้เพียงแค่ส่งกำลังใจให้กันไกลๆแต่ก็ทำให้แม่หายห่วงได้ไม่น้อยเพราะลูกสาวไม่งอแงเลยโดยเจ้าตัวได้บอกว่าจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายร้องไห้ต่อหน้าลูกเมื่อไหร่วันนี้แม่ไม่ไหวจริงๆลูกไม่อยากห่วงหนูเลยจริงๆแต่วันนี้แม่ได้เห็นความเข้มแข็งของหนูที่หนูไม่ร้องเลยและเข้มแข็งที่ส่งกำลังกลับมาให้แม่ป้าถามหนูว่าทำไมหนูไม่ร้องคำตอบที่ได้คือหนูไม่อยากให้แม่เครียดบีบหัวใจแม่เหลือเกินลูกเอ๋ยอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้สาวโบว์ แวนดาหายไวๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ